เรื่องเล่าจากแหล่งต้นน้ำเลยค่ะ ภูเขาที่เราเห็นนี่คือฟูจิเมืองไทยนะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะไปที่ไหนกันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปล่องแพที่ต้นน้ำเลยนะคะ อยู่ที่บ้านเลยวังไส
เรามาถึงหมู่บ้านซึ่งเรียกว่าหมู่บ้านโนนพัฒนาถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตรงนี้จะมีรีสอร์ทของแคมปิ้งนะคะ แล้วก็มีรถบริการก็คือรถอีแท็กซิ่งเพื่อที่จะนำเราไปในจุดที่ล่องแพค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันน้ำหลากก็เลยต้องมาล่องตรงบริเวณข้างบนนะคะ
ม่นไปได้ทุกที่ตัวเนี่ยม่นไปได้ทุกม่องตัวเนี่ย มันพาม่นไปทั่วที่ ม่นปลาไปด้วยนี่เด้อ ม่นปลาไปลองแพ ม่นไป โอ้ยโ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 ย
ถึงแล้วค่ะ แพที่เราจะขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นแหล่งต้นน้ำเลยนะคะ แต่ว่าเราจะล่องทวนน้ำขึ้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าล่องลงไปข้างล่างมันจะน้ำแรงอาจจะเอาแพไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราจะขึ้นไปวิธีไหนค่ะ
โอ้ยตาย <laughs> ไม่คือ
อยู่บนแพเขาเรียกแพถ่อนะครับ
เราต้องตัดไม้มาถ่อแพใหม่นะคะ เนื่องจากว่าไม้หักค่ะ
ตอนนี้เรามาที่จังหวัดเลยนะคะ อยู่ที่ ตำบล เลยวังไสบ้านอะไรนะ บ้าน
เลย เต่าตัดเลยตัดเลยเตาตัดพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย
เลยตาด โนนพัฒนา <laughs> เรามาล่องแพนะคะ ใช้แพไม้ไผ่นะคะ เพื่อนเรียกว่า แพถ่อ ต้นน้ำเลยนะคะ เป็นแหล่งน้ำของเมืองเลยนะคะ ที่ไหลลงไปรวมกันอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดเลยใช่ไหมคะ
อ๋อน่าจะมีเบียร์นะเนี่ย นะครับ เพราะว่าคนถ่อต้องต้องแข็งแรงพอสมควรนะครับถ้าบนผมนะผมว่าผมเอาไม่อยู่หรอก
ต้อง ถ้าเวลาลง
ต้องย่อมเย่ๆพร้อมมาค่ะ
ดูดูวิธีการถ่อเรือของของเขานะครับนี่
เวลาลงก็ต้องใช้สองคนมีคนขัด
โอ้
อืมเพราะเรือ
หัวขัดท้าย
มันมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับแพลำนี้
อ๋อ
ลำนี้ใหญ่ครับ
นะครับ
ถ้าเล็กก็เบาหน่อย
มันเป็นแพ ไม้ไผ่นะครับเป็นแพไม้ไผ่ โอ้โห นะครับเราจะถ่อขึ้นก่อนแล้วค่อยถ่อลงนะครับ
โอ้ยมีน้ำมีปลา
นี่ลงมาก็ไม่หนักเท่าไหร่นะ
บางช่วงเราก็อยากลองทดสอบถ่อดูเหมือนเขานะคะ เราก็จะเข้าไปช่วยเขาหรือไปเกะกะก็ไม่รู้ค่ะ ซึ่งตอนเนี้ยทวนน้ำนะคะ มันก็จะแบบลอยช้าหน่อย แล้วก็ขึ้นไปยากหน่อยนะคะ ก็เลยต้องช่วยกันค่ะ แต่ว่าก็สนุกดีไปอีกแบบนึงนะคะ ไม่เคยทำเลยค่ะในวิถีชีวิตแบบนี้
ว่าเป็นปะคะ ระหว่างทางเราเจอผักกูดนะคะ คนขับเรือใจดีจะเก็บผักกูดให้เรานะคะนี่ เก็บตรงนี้เลยบ่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
โอ้
พ่อนอยู่ข้างหลังเลย
อ๋อค่ะ มันเป็นหนามเนาะ ตรง โอ้ มันมีขอน นี่ โอ้ เพื่อนจะเก็บผักกูดให้นะคะ ใจดีมากเลย ก็พี่พี่บ่กล้าลงไปแล้ว
ที่ต้องเลย
น้ำน้ำ
พี่ยานน้ำ
ผมลง มันน้ำ
อืมคุณน่ะ โอ้ เรานะ
ฮอนฮอนฮอนไม่ไหวดอก
เรายังมาดีแฮะ
ผมนี้ก็
โอ้เอาได้อยู่บ่ค่ะ
ที่อาบน้ำได้เลยผมอ่ะ
เออ
อาบน้ำผมก็ขับไป
เออ ตาย เพิ่นใจดีแล้วเนี่ย
มี
ไทย ไทยเลยคือกัน
เอาไปผักแซ่บๆเด้อนี่
เว้า เว้า
มีของกินธรรมชาติ
แต่ว่า
เว้าเลยคือกัน
ถ้าอร่อยจริงๆคืออะไรรู้ไหม เบ้าเลยก็ได้
เว้าเลยคือกัน เป็นเพิ่นเป็นไทยเลยคือกันกับเฮา
เป็นให้เลย
ไปเลยก็ฟัง
ค่อยก็เป็นไทยเลย
เขาเอาไปยำครับเอาไปลวกแล้วยำ
ค่อยก็เป็นไทยเลย แต่ว่าค่อยบ้านค่อยอยู่อุดร
โอ้ครับ
ว่าเจ๊มันจะเป็นให้เลยแหละเนาะ
บ้านเดียว บ้านเดียวกันนะ
มันจะเป็นให้เลย
เป็นไทยเลยคือเพิ่น พูดอ่ะ
ไหนจะว่าคือบ้านคือเมืองเขาลื่นบ้านลื่นเมืองเขา
ป้าเราคือเก่งแท้ <laughs> เสียงของธรรมชาตินะคะ เสียงแมงยังหองคะนี่
คนคนยาครับ
ฮะ
เพียงคนยาคน
บ่นี่ไหมเสียงแมงไหมไหม
โอ้ย
แมงกวาง
จักรจันทร์หนึ่งกวางครับ
แมงกวง
ครับ จักรจันทร์ใหญ่
อ๋ออันนี้ต้นยังมันคือเป็นมากนะ
ต้นไผ่ครับ
ฮะ
ไผ่
ไข่
ต้นไผ่ไผ่น้ำธรรมชาตินะครับ เป็นมากเป็นดอก
อ๋อกินได้ปะค่ะ
ไม่ได้หรอกครับ ว่ามีไผ่อันนึงกินได้ ไผ่แดง
อ๋ออันนี้กินบ่ได้
ไม่ได้ครับ
อืม โอ้เสียงธรรมชาติ
มีหลายไผ่
เสียงนก เสียงนกกด มันมันมันขึ้นไปถึงไหนคะนี่แม่น้ำนี่
โอ้ก็เลื่อมเขาพวกเราเนาะ
ต้นนี้ฮะผลไปดู ผลก็ไป ไปแม่น้ำลำจากประเทศที่รับสู่ผู้เดียวครับ
โอ้ โอ้เหรอ
เดี๋ยววัน เดี๋ยวไอ้คุณ
อืม
เพื่อนพากลับ น้ำมัน
เพิ่นสิเก็บผักกูดให้อีกนี่นี่
ใช่
เนี่ย
ไปเอาข้างล่างก็ได้
บ่ ข้างล่างกะไล่บ่ค่ะ นี่นะคะ เราล่องขึ้นมาประมาณถึงสองร้อยเมตร
สองร้อยเมตร
สองร้อยเมตรนะคะ
ไม่แข็งไม่ไหว
แล้วเพิ่นก็จะพาเราไปเก็บ ผักกูด
ถ้าน้ำ
น้ำมันไหลแรงเนาะ
เออบัดทีนี้สิสำบายเด้เนาะ
ถ้าน้ำ น้อยครับ
มันสิไหลลื่นๆได้ไหมเนาะ
เออ ค่อยบ่ได้ไปทอซอยเจ้าแล้วเด้อ
มาน้ำนั้น นั่งไว้ข้างบนให้ไปล่องลงอย่างเดียวมันเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวค่ะ
ไปลากขึ้นไปเลย
เออแม่นเนาะ
ครับผมมันลากขึ้นไป
อืม
พักไว้ข้างบน
เจ้าค่อยสิบ่เมื่อย
จะไปล่องลง นั่งใจข้างบนนะ ทางธรรมชาติเลย
ไปเลย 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 นั่งเราได้บ้านเนี่ยเรา <laughs> สบายแล้ว มาเด้อ บ้านอีหยังก็ค่ะ
เลยตาดโนนพัฒนาครับ
บ้านเลยตาดโนนพัฒนา เอ่อ ตำบล
เลยบางไทร
เลยวังไสนะคะ
อำเภอภูหลวง
ค่าล่องคนละร้อยห้าสิบบาทค่ะ คนละร้อยห้าสิบบาท น้ำเย็นเย็น
ลำใหญ่นั่งได้เจ็ดคน
ตอนนี้ก็จะเป็นขาลงนะคะ ก็คือจะไม่ต้องใช้ไม้ถ่อแล้วนะคะ ก็มันก็จะไหลลงไปตามน้ำเลยนะคะ
อืม เนี่ย
ไหลลงไปเรื่อยๆจนถึงจุดจอดแพนะคะ แหล่งต้นน้ำเลย นอกจากจะเป็นแหล่งน้ำที่ให้ชีวิตกับชาวบ้านในบริเวณนี้แล้ว ยังมีความเงียบสงบสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากมาเที่ยวนะคะ ยังไม่พลุกพล่าน แล้วก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่ เราสามารถมาล่องแพหรือมานั่งเล่นบริเวณนี้ได้แบบชิลๆเลยค่ะ